ดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู
มาเลย
เธอท
record แล้วครับ
ำไมถึงทำกับฉันได้
ตะกี้มันวิ่งขาเข้าเส้นนี้คงยังไม่มีอีกอ่ะ จุงไว้ดิพี่เดินบนรางแล้วจุงไปเนี่ย
ก็ไปถึงไหนเนี่ย
กลัวพี่ไม่ประทับใจ กลัวพี่บีแกบอกว่าแกนะ ดู
ป่วยมาทรมาน
เอาคนป่วย
คนป่วยมาทรมานจะหายแล้ว
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ผมรู้แล้ว แกเห็นนะพี่นกไปเอารถ20 โล
เฮ้ย แล้วอยู่ตรงกลางไม่ถ่ายรูปเหรอหน้าจูงลงไปหมดแล้วโถ่
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ย
หายไปแล้ว
ตรงกลางโน่นกลางโน่นกลางสะพานอ่ะ
เรารักกันชอบกันก็หลายวันอยู่
ให้ไปอยู่กลางสะพานก่อนไปนี่ถ่ายวิดีโอ
ดีจู่ๆเธอก็จากไป
เล่นมันเลย
เป็นไงพี่นก โอเคเปล่า
จะเข้าของเครื่องใช้ก็ยังดู
เยี่ยมเหรอ เยี่ยมเยี่ยมใครเยี่ยมพี่บีเหรอ
แต่ซีดีบ๊อบมาเล่กลับหายไป
ยอด
ฉันเก็บเงินสะสมซื้อ
จักรยานมีไว้ขี่นี่มาเข็น
ทั้งแผ่นใหม่เป็นสะดุดเธอก็เอาไป เอาข้าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า และอย่าเอาเสื้อลายกัญชาของฉันไป ดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู เธอท
เป็นอยู่มากี่ปีอะพี่ทราบไหมครับ
ำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่ทราบครับ พี่เข็นเอา รบกวนเข็นนิดนึง
กลับมาเถอะคนดีฉันรออยู่ ใครจะสวยก็จะรู้ช่างเขาอะไร
ข้ามสะพานไปเลยแล้วตรงไปเลยพี่ใหญ่
ฉันมีใจดวงเดียวเธอก็รู้ รู้จังรู้ว่ารักเธอจนหมดใจ หินก้อนเดียวที่ฉันให้คงไม่มีค่า
อ้าวอยู่ริมทางรถไฟ
จงเก็บไว้เถอะนะอย่าทำลาย ในเมื่อฉันมีเธอเธอมีฉัน
อ๋อเป็นตลาดสดใช่ใช่มีแค่ด้วย
เส้นทางสู่ฝันคงจะไม่ไกล ดูเธอทำ
ผมมองมาจาก
ถึงทำกับฉันได้
ใช่ อย่าไป อยู่ชิวๆอย่างเงี้ยดีแล้ว
ทำไมถึงทำกับฉันได้ Are you ready?
จริงเนี่ย ล้อเล่นน่ะ ฮะ มีด้วยเหรอจระเข้ อ๋อตอนหน้าน้ำเหรอ อะไรนะตะโขงเหรอ
ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้
ขอถ่ายก่อนนะครับ
ดูเธอ
อนุญาตให้ผมด้วย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ผมไม่มี คิดจะล่วงเกินและไม่คิดจะ เอาของอันใด
เรารักกันชอบกันก็หลายวันอยู่ อยู่ดีๆจู่ๆเธอก็จากไป ทั้งข้าวของเครื่องใช้ก็ยังดูดี แต่ซีดีบ๊อบมาลีกลับหายไป ฉันเก็บเงินสะสมซื้อทุกชุด ทั้งแผ่นใหม่แผ่นสะดุดเธอก็เอาไป เอาข้าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า และอย่าเอาเสื้อลายกัญชาของฉันไป ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้